ครับก็ยินดีมากๆรู้งานปะ
เอาพี่โอวันนี้ 29 ปี Watsons เป็นไงบ้างวันนี้เรามาร่วมเฉลิมฉลอง
ครับ ครับก็รู้สึกดีใจครับที่แบบว่าเราได้มาอีกแล้วนะครับในปีที่ 19 ของ Watsons เพราะว่า Watsons ก็อายุมากกว่าผมอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจที่ได้แบบว่าได้เห็น Watsons แบบว่าเติบโตแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆเพราะว่านอกจาก Watsons จะเติบโตแล้วเนี่ยก็คือ ก็รวมเรียกได้ว่า partner เองก็เติบโตไปด้วยแล้วก็ยิ่ง Watsons เติบโตเท่าไหร่ลูกค้ารู้สึกว่าจะยิ่งได้สิ่งดีๆมากขึ้นไปเท่านั้น
เมื่อกี้เห็นแบบว่ามีฝากเนื้อฝากตัวขอเป็นร่มโพล่มไทรยังไงฮะ
ขอให้ Watsons เป็นร่มโพล่มไทรให้ผมได้อยู่ใต้ร่มเงาก็พอครับ
เอออ่ะสุดอยากให้อวยพรนิดนึงเนาะสำหรับก้าวเข้าสู่ปีที่30
ครับ
อวยพรให้นิดนึงค่ะ
ก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีที่สุดนะครับผมในตลอดระยะเวลา 30 ปีที่ผ่านมาและดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นกับตัว Watsons เองหรือว่าพนักงานทุกคนนะครับแล้วก็คู่ค้า partner ทุกท่านรวมถึงลูกค้าด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับผมทุกคนอย่าลืมไม่ว่าจะไปช็อปที่ไหนไม่รู้จะไปช็อปที่ไหนเดินเข้า Watsons ไปซื้อลิป Maybelline ได้ครับผม
เออไม่ได้เอามา เอายังไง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 
เอามา นี่
เออไทย
และอย่าลืมไปซื้อใหม่สีใหม่นะครับนี่นะครับผม
สีมันจะเป็นยังไงจ๊ะ
Super Stay ครับผม Super Stay Vinyl Ink นะครับสีสวยมากเอาจริงสีสวยจริง
ของไปเลย เออเออเออ
ทาเนี่ยครับพันทัช
เออ
ไม่หลุด
จุ๊บจุ๊บได้
จุบได้ไม่หลุด
ไม่ติด
ไม่ติดครับผม
เออ อ่ะโอเคอ่ะแต่พูดถึงเมื่อกี้อีกเหมือนเป็นเจ้าป่าบุญทุ่มนิดนึงอะไรเงี้ยประมูลโอ้โหยอด
ครับ
ยังไงสู้เขายังไงบ้างเมื่อกี้
ปีที่แล้วใช้คำว่าไม่รู้ตาสีตาสา
<laughs>
แล้วก็ประมูลไปเขาบอกว่ายังไงคนก็สู้อยู่แล้ว
เออ เออ
กลัวเหมือนกันมันจะจบที่เรา
เออ
แต่ก็ดีใจที่ครั้งที่แล้วไม่จบที่เรารวมถึงครั้งนี้ด้วย
อ่า
ครั้งนี้แอบเก่งกว่าครั้งที่แล้วกลัวมันจะจบที่เราเหมือนกัน
อ่า เออ
แต่ว่าสุดท้ายจบไปเยอะเหมือนกันนะครับ
คือวางเกมมาดีใช่ไหมรอบนี้
คิดว่าลูกค้าคู่ค้าทุกคนมีกำลังซื้อมีกำลังที่จะใจที่จะบริจาคอยู่แล้วอย่างที่พี่วอบอกว่าทุกคนมีออร่าบุญ
เออ เออ อ่า
ผมก็เห็นถึงออร่าบุญนั้น
เออ
ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยสู้ไปแล้วกันให้ทุกคนมันได้แบบสนุกสนาน
เออ ไม่ใช่ว่าอยากได้น้องไปให้ใครหรือเปล่านะเพราะรอบนี้น้องตัวใหญ่มากเลย
รอบที่แล้วก็ใหญ่เหมือนกันครับ
<laughs>
แต่ว่ารอบนี้ก็จริงๆก็ถ้ามันจบที่เราเราก็โอเคครับเพราะว่ารู้สึกว่าเงินที่ได้ทำมันก็เป็นการทำบุญด้วย
เออ เออ เอออ่ะพูดถึงเนาะตอนนี้แบบว่าผลงานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะยังไงครับสำหรับแต่คนลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีมาใหม่
ก็ตอนนี้ The Wicked Game กำลังจะ on แล้วนะครับผมก็ใกล้ที่จะ on แล้วนะครับเดือนหน้าแต่ว่ายังไม่ระบุไปยังไงยังไม่ระบุวัน on แต่ว่าถ่ายจะเสร็จแล้วเหลือแค่แบบ
เออ
3-4 คิวอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นผลงานกับน้องออฟโรดครับเป็นซีรีส์แบบตัว mainstream เลยจากทางวัน 31 แล้วก็ ยังมีผลงานอีกที่ปีหน้าจะได้ดูกัน ซึ่งตอนนี้กำลังทำ กำลังดำเนินการอยู่ และคิดว่าปลายปีนี้น่าจะมีอะไรสนุกๆให้ทุกคนรอได้ดูกันอีกเยอะเลย
ผลงานเพลงล่ะหลายคนคาดหวังว่าเออจะมีอะไรมาลบละลายได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ปีนี้อาจจะพอก่อนละ <laughs> ปีนี้เยอะ ปีนี้ถ้ารวมๆกันแล้วก็ประมาณ5เพลงละ
อ่า
ปีหน้ารู้สึกว่าถ้าออกมาประมาณอีกสัก5เพลงก็โอเค คิดว่าอะไรจะล้มละลายได้ไหมหรอ อันนี้ต้องดูแล้ว เพราะเราก็รู้สึกว่า เวลาเราไป on stage แค่ละลายเพลงเดียวก็หอบแล้วนะฮะ
อ่า
มันทำให้เรายังคงแข็งแรงได้แบบนี้ แต่คงทำแหละครับ แล้วว่า จริง ๆ แอบคุยกับออรสบอกว่าอยากทำเพลงคู่กับพี่อีก
อ่าจะอยากเป็นแนวไหนอยากเป็นแนวไหน
ใช่ผมก็ รอบนี้คิดว่าแบบ คิดว่าจะแบบมันๆบูบูเต้นๆเลยครับ คิดว่ามันเป็นพวกเราสองคนเลย
เออก็คือเป็นออก step ทั้งคู่เต็มที่เลยใช่ไหม
ใช่ครับเหมือน feel ประมาณแบบว่า ถ้าเป็นสมัยก่อน ก็ต้องเป็น อะไรอ่ะ ฝันดีฝันเด่น
โอ้โหหนูก็ย้อนเยอะไป
ย้อนเยอะไปเหรอฮะ
เยอะไป
แบบว่าแบบก๊อปไหม
เออ
เพลงประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ผมคิดว่าเพลงมันต้องเป็นแนวนั้นแล้ว ต้องมาแล้ว
แต่ ก็รอดูเนาะมันมีข้อสรุปมันยังหรือว่าลองคุยกับ อัพโหลดยัง
ก็
ว่าถ้าจะทำมันจะต้องเป็นประมาณเนี้ย
อยากทำอยากทำแต่ว่าคุยกันแล้วว่าอยากทำประมาณนี้แหละ
เออ
ไม่มีครับ มีใครอยากทำให้ไหมฮะ ไม่มีสต็อกเลยครับ ตอนนี้ก็ออฟโรดเองก็ลุยงานหนักมาก
เออ
ผมก็ลุยงานหนักมากครับ
เอองานโกอินเตอร์ล่าสุดก็ไปร่วม จะมีไปร่วมงานโกอินเตอร์ไหมสำหรับปีนี้หลายคนคาดหวัง
อันนี้ก็ลุ้นเหมือนกันนะ แต่ว่ามีปีหน้าคาดว่าเดี๋ยวต้องรอดูว่าปีรอบนี้ปีนี้จะมีการไป fan meet ต่างประเทศหรือเปล่า ส่วนการร่วมงานกับต่างประเทศเนี่ยต้องรอดู เราดูแปลว่าอะไร อาจจะมีหรือไม่มี อาจจะมีหรือไม่มี
อ๋อ
ไม่รู้
อ่ะพูดถึงอีกนิดนึงคอนเสิร์ตไปเรื่องคอนเสิร์ตกับเพื่อนมาเอสวิลเลียมเอสอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เราก็ขึ้นไปสร้างตำนานไปเตียวเขาอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะอยู่อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เป็นไงบ้างหลายๆคนก็ชอบ moment แบบเราอะชอบไปแซวเขา
ผมมีความสุขนะ เวลาผมได้พูดความจริง
ทำไมไปเป็น shipper เหรอ
ใช่แบบว่าคือเรื่องเนี้ยแบบผมก็ไม่ขออนุญาตด้วยแล้วแค่คิดว่า
เออ
เขาก็เขินนะ
เออเออ
อาจจะคนอย่าว่า consent อันนี้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่พูดได้ ไม่เป็นไรหรอกครับ มันเป็นเหงื่อความภาคภูมิใจฮะ
ได้ไหมได้ไหม
เขาเรียกว่าประกายสีเพชร
<laughs> เออ
ก็ <laughs>
เนี่ยเราก็เอาอย่างเงี้ยเราก็ไม่ฮอปเขาอีกแล้วอ่ะ
คือพวกผมอะ จะมีเหมือนถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนคือสมาคมน้ำชาป่ะ
อ่ะ
ที่ต้องไปนั่งแบบว่าปรับทุกข์กันเหมือนพวกพี่เวลาทำงานเสร็จก็ไปคุย
เออ
ผมก็จะแบบว่าเอ้ย เราจะมีสถานที่ประจำแก๊งพวกเราอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามันเวลาเราทำงานมันก็มีเรื่องเครียดอยู่แล้วเนาะก็ไปต่างคนต่างมาคุยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันนั้นแหละก็แบบ ก็เป็นคำพูดแบบว่าเอ็ดบอกว่าแบบ แบบพอตั้งแต่พอทำงานกับวิลเลียมเนี่ยช่วงแรกๆเลยนะ
อ่า
ทำให้รู้สึกอยากมีใครสักคนหนึ่ง
อื
เราก็เออว่า แต่ว่าอะไรวะเนี่ย
เออแล้วเรายังไงก็คือฮอปไปเลยตอนนั้น
ก็คือผมก็จำเลยครับ
เออ
เป็นคำพูดนี้ไม่ได้ปรุงแต่งสาบานได้เลย
ว่าเป็นสิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดที่จะได้ยินจากปากเอสเลยใช่ปะ
จาก
ใช่เพราะเขาที่เป็นคนไม่เปิดใจนะถ้าทุกคนรู้แบบได้ทุกคนได้ดูมาเพื่อนเป็นคนแบบว่าเพื่อนเป็นคนช่างเลือกมาก
อืม
เขาเป็นคนแบบ เขามีบารมีสูงเขามีโลกส่วนตัวสูงอะไรเงี้ยจริงๆตอนเจอหน้ากันครั้งแรกยังไม่ชอบเลยนะอันนี้พูดตรงอย่าไปบอกเอ็ดนะ
เอาไม่เป็นไรบอกกับกล้องไปเลย
อ๋อโทษทีโทษทีไม่เพราะว่าเขาดูแบบเท่ๆเงียบๆไงอะไรอย่างงี้เฮ้ยเก๊กอะไรวะเออก็
ก็คือง่ายๆว่าถ้าตั้งแต่เอ็ดมีวิลเลียมเข้ามาเพื่อนเปลี่ยนไป
จะพูดอย่างนั้นก็ถูก เหงื่อแตกเลย เดี๋ยวพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันฟ้องร้องผม
เขาเปลี่ยนไปเนี่ยนะ อืม
แล้วเขาเปลี่ยนไปยังไง
เขาเปลี่ยนไปเป็นยังไงบ้างเอาจริง
ก็ดูมีความสุขดูโง่เฮงดูเป็นแบบเอาเขาบอกว่าคนเป็นดาราดูมีความสุขนะแต่อันนี้ลองดูดีๆเป็นเพราะว่าเป็นดาราหรือเปล่า
ๆอ่า
เออหรือว่าแบบใช้ชีวิตดีอะไรอย่างเงี้ยเขาดูแบบออร่ามีความสุข happy ในทุกๆวัน
เออ
มันมีจังหวะที่เขาพาน้องเข้ามาแนะนำแก๊งเราวะ
คือผมมารู้จักอยู่แล้วผมรู้จักวิลเลียมอยู่แล้วแต่ว่าก็มีไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า เออเราเซลล์ก็ขนาดเนี้ยกลัวเขาเอาคืนไหม
อ๋อผมไม่อยู่ให้แซวหรอกครับ
<laughs>
แล้วผมก็คงไม่เชิญมาให้แซวกันหรอฮะพอเขาจะพูดปุ๊บปิดไมค์
เออ เออ
ไม่มีแน่นอน
เด็กลงบ้างไหม
เขาดูสิครับ เขาดูหน้าตาออร่าดู happy ดูมีความสุข ดูเป็นดาราแล้วก็ดูเป็นดาราที่มีความสุขมากๆด้วย ดูแบบอยากออกไปใช้ชีวิตได้อยากทำงานอ่ะ
เออ เราก็เหมือนจะอิดเขาหรือเปล่า
อะไรนะครับ
เหมือนจะอิจฉาเขาหรือเปล่า
ผมมีความสุขในทุกๆวันอยู่แล้วฮะ
ก็เหมือนดีใจที่เขา
<laughs>
จริงๆ
มีความสุขเหมือนเรา
ใช
เออ่ อ่ะอีกอันนึงเนาะเห็นบอกว่าจะเดี๋ยวจะมีเข้าป่า เมื่อกี้เห็นพูดบนเวที
อ๋อไม่ใช่ผมครับผมไม่เข้าป่า
อ่า เราจะไปไหน
ไปเกาหลีฮะ
อืม
อะไรเนี่ย แต่ไปจริงครับคิดว่าจะไปเกาหลีจะไปเที่ยวกับแม่
อ่ะ เออ
ใช่ครับ
อันนี้วางแผนทริปไว้ก่อน ปีใหม่ปะ
อันนี้ไม่ปีใหม่อันนี้ก็แบบว่าจะไปเที่ยวกับแม่กับหลานสาวแล้วก็กับ พี่สาวก็คือจะพาเขาไปแบบมาม่าอย่างมาม่าเนี่ยก็จะไปแบบครั้งแรกเลยหลานด้วย ใช่
มันเป็นเหมือนว่ามันเป็นช่วงแบบช่วงเวลาที่เราว่างพอดีหรือเปล่า อืม
มันเป็นช่วงเวลาที่ว่างพอดีด้วยแล้วคิดว่า
อืม
มันต้องพักผ่อนบ้างแล้วก็ fulfill บ้างแล้วก็เคยบอกกับตัวเองแล้วว่าเอ้ยเราต้องให้เวลากับครอบครัวบ้างแล้ว
อ่า
เราต้องพาหม่าม้าไปอย่างนั้นอย่างนี้บ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นทริปที่หมามา request เองเลยป่ะหรือว่าเราเสนอไป
ไม่เรามาม่าไม่มาม่าเป็นคนชอบแบบอุ้ยไม่ไปไม่เอาแต่ว่าแบบ
เออ
เราบอกว่าไปเหอะมาม่าแบบอยากให้มาม่ามีความสุขเขากลัวว่าเราจะใช้เงินเยอะ
อืม
เราบอกว่าอุ้ยมันก็เยอะแหละแต่ว่าถ้ามันเทียบกับเวลาที่เราจะได้ใช้ด้วยกันมันคุ้มค่ากว่า
เออ
จัดแผนเองหมดเลยปะคะ
จัดแผนเองหมดเลยครับไม่มีแผนด้วยซ้ำตอนเนี้ย
อ่า
ก็คิดว่าแต่จองตั๋วแล้วนะแต่ไม่มีแผนนะแต่ว่าเดี๋ยวไปลุยกันข้างหน้าไม่ได้คิดเยอะว่าต้องไปทำอะไรมาม่าก็คงทำบุญ
กะว่ากะสักกี่วัน
ผมมาอยากกินเนื้อย่างมาม่าเราถือเจ้าแม่กวนอิม
โอ้
ก็คิดว่าอาจจะทิ้งมาที่โรงแรม
ก็เดี๋ยวเราแอบไป
ไปกับหลาน ไปกับหลานหลานผมก็โตแล้ว18แล้วหลานสาว
อันนี้เล็งๆไว้ประมาณกี่วันหรือว่าอะไร
คิดว่าจะไปสักครึ่งปีฮะ
โอเคนะโอเคโอเคโอเค
เราเล่นไปสักช่วงหนึ่งครับ
เออ แล้ว
ไม่ได้ไปทำอะไร
เอาไม่
ไม่ได้ไปทำอะไรเลยจริงๆผมไปเที่ยว
พี่ไม่ได้อะไรเลยพี่ไม่มีพิรุธ โอเค
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยกลับมาก็เป็นผมคนเดิม
ยังยิ้มได้เหมือนเดิม
ผมกลับมาเดิมยิ้มอย่างนี้ตึงๆนิดนึงแต่ว่ากลับมาเหมือนเดิม
อย่าดึงตาเราอะตาเรามันออก
ตาเหมือนเดิมกลับมาเหมือนเดิม ทุกคนจับไว้
ไปเที่ยวนะ
ไปเที่ยวจริงๆไปเที่ยวกับหลาน
โอเคโอเค เออ
หลานเมื่อกี้ก็จะมีแบบไวรัลที่หลานแบบ
หลานก็ไม่ได้ทำเหมือนกัน
ไม่ใช่
หลานตามรอย
เออตามรอยเรา
ตามรอย ใช่ก็แบบว่าเอ้ยหลานแบบเราก็ไม่เราเป็นคนที่เจอหลานน้อยมากแล้วแบบพอมาเห็นอีกทีเอ้ยเต้นแล้วว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบ น้องดูโตขึ้นเราก็แบบพยายามผลักดันว่าเออออกไปใช้ชีวิตนะไปเจอทางเลือกเยอะๆอยากทำอะไรก็ทำแล้วก็สนับสนุนอย่างไป เราเคยบอกเขาด้วยนะว่าแบบเอ้ยจะเข้าปีหนึ่งแล้วเราเปลี่ยนร่างกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า เราอยากอยู่ตรงนี้
เออ
เราจะไม่ไปไหน
ซึ่งใช่ก็ยังแบบว่า ไม่ได้ทำอะไรจริง
ไม่เอาโอเคโอเค
หลานก็ไม่ได้ทำ
โอเคเข้าใจอยู่ จริงแล้วนะ จริงแล้วนะ
ผมก็แซวพี่เลยจนมันไปไหนไม่รู้เลย
จริงแล้ววะ
อ๋อหลานตามรอย
อ๋อหลานตามรอยอย่างนี้ไม่จะเรียกว่าเป็นป่าดันได้ไหม
คิดว่าดันครับแต่ว่าก็ให้น้องเจอด้วยตัวเองอยากเป็นยังไงก็ให้มาดูว่าชีวิตศิลปินเป็นไงชีวิตแดนเซอร์เป็นไงสายอาชีพเขาถ้าเขาอยากเลือกเต้นมันจะไปได้ถึงตรงไหนบ้าง
แววเข้าไปทางไหนได้มากกว่า
ผมว่าเต้นเนี่ย
สำหรับตัวเราเอง
เอาเรื่องเต้นนี่เขาเอาเรื่องเลย
ก็คือลายก็คือชัดพอกับเราไหมหรือว่าเรามีแบบ
พอๆกัน
ปล่อยคลายตะขาบให้เขาบ้างไหม
เอาจริงๆผมไม่ได้สอนเลยนะ
อ้าว
สิ่งที่เขาเต้นได้ผมไม่ได้สอนเลยแบบคือจริงๆเขาอยากเป็นอะไรให้เขาเป็นแบบเขาเลยเราสนับสนุนแต่เราก็ ไม่อยากไปเชฟไม่อยากไปทำอะไรเขาใช่
แต่ถ้าเขาทำได้เราสนับสนุนแน่นอน
ทำได้ก็ดีใจคือเรามี goal ให้เขาตลอดแต่เราจะไม่บังคับว่าเอ้ยทำแบบนี้จะได้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ support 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 เสมอ
โอ้
เผื่อแก่ไปเขาจะได้เลี้ยง
ได้ไม่ทำนะสรุป
ไม่ทำ
ไม่ทำ
โอเค ยิ้มสิ โอเค โอเคนะ อ่ะ
ขอบคุณครับ
ตับ